ครับ สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับ กับ Boonchoo Channel ครับผม เอาพี่น้องครับ มื้อนี้คลิปนี้ผมสิพามาเอางัวใหญ่ แล้วก็เป็นงัวชุดใหม่ของดีเมืองสารคามจากคุณต้าฟาร์มนะครับเด้อ เอาคลิปนี้มาใหม่ก็สิมีงัวแม่ลูก งัวท้องนะครับ พี่น้องครับ งัวมาฝากพี่ฝากน้องนะครับเนาะ ผู้ใดหาของดีเกรดราคาเงินแสนเก่าๆ นะครับ พี่น้องครับ มื้อนี้เอามาให้พี่ให้น้องได้ชม พิกัดของคุณต้าฟาร์มก็อยู่ที่บ้านขวาว ตำบลขวาว อำเภอเมือง จังหวัดมหาสารคามนะครับ อยากได้ก็มาเบิ่งเอา อันนี้เป็นแม่ลูกนะครับพี่น้อง เอาแบบธรรมชาตินี่แหละ ถ่ายก็ปล่อยเล็มหญ้าอยู่ในสวนนี่แหละครับพี่น้องครับ มื้อนี้ที่ถ่ายคลิปอยู่นี่เป็นวันเสาร์ที่ 7 นะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวก่อนอื่นกะสิพาไปทักทายกับทางเจ้าของงัวกันนะครับพี่น้องครับ คุณตาเพิ่นอยู่ไสล่ะ
ครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ พี่บุญชูครับ
ครับผม
ครับพี่ มื้อนี้ที่เด็ด บอกเลยครับ
เด็ด
แม่ลูก ลูกแม่ แล้วก็แม่ท้องอีกสองแม่ครับ เด็ดๆ เลย
เด็ดๆ เป็นแม่ลูก
ราคาไม่แพงครับ ติดตามจนจบคลิปนะครับ
เอาคลิปที่แล้วงัวงามเฮาแบบมาโละขายนี่เป็นจังได ปฏิกิริยาผลตอบรับเฮา
คลิปแรกที่พี่บุญชูมาถ่ายบางหันที่ครับ คนโทรมาสนั่นเลยครับ สายใหม่เลยพี่
มื้อนี้เอามาใหม่ ผู้ใดบ่ทันมาเอาคลิปนี้
คนก็ยังอยากเลี้ยงงัวอยู่ เห็นหญ้านะ
ครับ
ครับ
เบอร์โทรครับ
เบอร์โทรนะครับ ติดต่อนะครับ สำหรับต้าสารคามนะครับ 085 008 7566 อีกเบอร์หนึ่งนะครับ 095 180 9560 ครับ อำเภอเมืองมหาสารคามนะครับ บ้านขวาวนะครับ ตำบลขวาว อำเภอมหาสารคามนี่ เส้นร้อยเอ็ดสารคามนี่นะครับนะ
ติดวิทยาลัยเกษตรเลยพี่น้อง
ครับ ถ้ามาก็มาจับ GPS มาวิทยาลัยเกษตรก็ได้ครับ จั่งโทรหาผมก็ได้ครับ เบอร์ที่ให้มาล่ะ
ครับ เอาชุดแรก เอาแม่ลูกคู่นี้เนาะ
ครับ เอาแม่ลูกก่อนครับ
เอาทางคุณตาไล่ลูกมาหาแม่เด้อครับบัดนี้
ลูกนี่เป็นลูก KF31 ครับ พี่บุญชู
จักเดือนแล้วครับ
ลูกได้ 7 เดือนครับ มีใบมีหลอดครับ
ตัวยาวตัวหนาแฮงนะครับ มีเอกสารให้ได้อพี่น้อง
เอกสาร
นี่เอกสารให้ เดี๋ยวสิว่าบ่เชื่อ
นี่ครับ ลูก
ลูก KF31 7 เดือน
เชื่อง แม่ก็เชื่อง
อันนี้แม่มันทับแล้วบ่นี่
แม่ทับกับอาปาเช่ครับ
แม่ใส่อาปาเช่ให้เด้อครับ มีใบมีหลอดให้คือกัน
ครับ
ทับวันที่ 18 พฤษภาเด้อครับพี่น้อง เอา ซื้อ 2 รุ่น 3 นะครับ
ครับ
ซื้อ 2 รุ่น 3 อ่ะ แม่นี่
แม่สูง 155 ครับ
แม่สูง 155 เด้อครับพี่น้อง
ครับ
แม่สูง 155 เดี๋ยวสิพาเบิ่งแม่นะครับ เป็นแม่หัวโล้น ลูกหัวโล้นนะครับ
62 ครับ
นี่นะครับพี่น้อง
ภาษี 62
แม่อ่างๆ ใหญ่ๆ
แม่น
เป็นลูกที่สองแม่นบ่นี่ นี่
ลูกที่สองในท้องครับ
ลูกที่สองในท้องนะครับพี่น้อง หัวโล้นๆ
พอดีถ่ายคลิปอยู่เดี๋ยว
เออ เดี๋ยวคู่นี้เปิดเท่าไหร่ครับคุณตาครับ เดี๋ยวเราคุยโทรศัพท์อยู่
ครับ
เออ นี่ คู่นี้เปิดไว้เท่าไหร่
เอา 42 ก็ได้
40,000 ฮะ
ครับ
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเราคุยโทรศัพท์อยู่พี่น้อง
40 ก็ได้บ่คุยเรื่องรถอยู่
โอ้ เราคุยเรื่องรถอยู่
40 ก็ได้
42
ครับ ครับ
อ่ะ เอาสดๆ นี่แหละ
อันนี้บ่ แม่ลูกบ่
แม่น
แม่ลูกจักบาทวะพี่บุญชู
คู่นี่จักได๋จะว่า 42 งัวรถบ่หั่น
บ่ รถ ขายรถครับ
เออ กันว่า
เขาโทรมาถามเรื่องรถ
เรื่องรถ เอางัวป่ะนี่
งัวนี่ เอา 70 เปิดไว้ 75 ซะไป
อันนี้ 75 คือราคาเปิดไว้เด้อครับ พี่น้อง นี่ล่ะ
แพงบ่
ลูกตัวแม่นะครับ
ก็โทรมาถามกัน
ก็โทรมาถามมาต่อเอานะครับพี่น้อง แยกก็แยก คันแยกนี่เท่าใดเอา
แยกกับลูกมันจักบาทธรรมดาเขาขายกัน บ่จักราคา
อันนี้แล้วแต่ผู้ที่ซื้อที่ขายกันครับผม
เพราะว่าเอาโทรมาถามโลดไป
โทรมาถามเอาครับพี่น้อง
มันถาม มันสมจักบาท มันสิว่า
แม่น เอาลูกนี่พี่น้องให้เท่าใด มันอยากได้ลูกเอานี่ล่ะ หนาๆ งามๆ
แม่เท่าใดจังซี่นะ
แม่เท่าใดจังซี่
แต่ว่า นะครับ 75 นี่มันก็ต่อรองได้ คันเอาสองแม่เลย แม่ก็ผสมแล้วไหม
แม่ก็ผสมแล้วนะครับ คุณต้าฟาร์มนะครับพี่น้องครับ เพิ่นต่อได้หลายอยู่แล้วพี่น้อง เอา นี่เบิ่งเอา
ฮ้องหลายขายถูก
ฮ้องหลายขายถูก แม่บักใหญ่เด้อครับพี่น้องครับ อยากแยกถามเอาอีก ตำหนิบ่มีหยังเนาะ
บ่มีหยังครับ งามครับ
งาม งามอีหลีเด้อพี่น้อง เอา สำหรับผู้มักงัวใหญ่นะครับเนาะ เห็นแล้วก็ขี่รถแล่นมาเบิ่งนะครับ นี่เบิ่งผลงานนะครับ KF31
คันผู้ใดเลี้ยงไปจักหน่อย คันค้านเลี้ยงก็ถามขายให้คุณตาก็ได้ครับ
ถามขาย
บ่มีราคาตก
ครับผม นี่
คันนะครับ เลี้ยง
เบิ่งเล็บสวยๆ เลย
รับประกันให้
นี่
สีดี
เบิ่งร่องหลัง สีแดงดี บ่มีปาด บ่มีด่าง
หนางาม
หนาใหญ่ ลำโตยาวครับพี่น้อง ตัวลูกเพิ่นนี่ นี่
ตัวจริงงามไง
ตัวจริงสวยแดงจึ่งครึ่งล่ะครับ
พู้นนะ ฮู้พร้อมเด้
ฮู้พร้อมเชื่องพร้อมนี่พี่น้อง
นี่ อิหยังกัดมันวะ
โอ้โห มันยุงหลายนะพี่ อ่ะ นี่แหละครับพี่น้อง แม่เขาฮู้ๆ เนาะ แต่ว่าปล่อยให้กินหญ้าอยู่จังซี่แหละครับ 75 แม่ลูกนะครับ
แม่น
แม่นี่สูงใส่ 155 เด้อพี่น้อง ตัวจริงนี่บักใหญ่ อ่ะ มาเบิ่งเอานะครับ ตำหนิไม่มี โทรเบอร์อยู่หน้าจอ เอา ชุดแรกเรียบร้อยแล้ว ชุดที่สองเอาตัวไหนครับ
ชุดที่สองตัวทองไอ้
เอาตัวทองนี่นะครับ อันนี้มาใหม่เด้อพี่น้อง ตัวที่แล้วใหญ่ๆ นี่ขายไปแล้วนะครับ บัดนี้ตัวนี้
ตัวนี้ลูก CY096 มีใบมีหลอดนี่
บัดนี้ท้องกับพ่อใด
ท้องกับ KF31 ในท้องครับ
ท้องกับ KF31 ตัวนี้ท้องแรกหรือท้องใดนี่
ท้องแรกครับสาวท้องแรก
เนาะ เป็นงัวสาวๆ อยู่พี่น้อง
งัวสาว
ตัวจริงแดงยังครึ่ง
ท้อง 5 เดือนได้
อ่ะ มีใบเนาะ
พี่ชู ท้อง 5 เดือนครับ
ท้อง 5 เดือน
ฮู้ครับตัวนี้
ตัวนี้เป็นลูก CY มีเอกสารให้เด้อครับพี่น้อง ท้องกับ KF31 ฮู้เชื่อง
ครับ
สูงกะสิ 150 โดยประมาณเนาะ
150 บวกครับ
150 บวกๆ นะครับ เดี๋ยวยังบอกไปใส่แดดลูก เดี๋ยวบุญชูสิพาเบิ่ง
เดี๋ยวลูก ไงใส่แดด ไงใส่แดดกันนะ
ทาแดดมาทางนี้เร็ว มา มา เดี๋ยวคุณชูดึงมา ไปเร็ว เอาอะไรออกมาครับคุณตา
ไปไปไป
ไปไป
ไปลูก
เออ
มันฮู้อยู่ครับ งัวฮู้ยัง
เออ อ่ะ เออ
ผู้เฒ่า โอเค ผู้โตเลี้ยงได้ แม่ พอแล้ว แม่ยิ่งเลี้ยงได้
เอา ตัวนี้คุณตาเปิดเท่าไหร่
เปิดไว้เท่าไหร่ฮะพี่ชู
เอาเลย ลูกแรกหนาๆ ใหญ่ๆ
เอา 65 ไป
65 เด้อครับพี่น้อง เอา ตัวนี้ตัวใหญ่ตัวหนาได้สาวได้สด 65
หนาตัน
นะครับ ตัวนี้มันสิหนากว่าตัวนั้นนะครับพี่น้อง
ตันสาวสดกว่า
หนังหนาสาวสด 65 นะครับพี่น้อง นี่ เปิดไว้ 65 ตัวใหญ่ๆ นี่แหละครับ ต่อได้อีกนะครับ มักตัวไหน บูดนะครับ โอ้โห เชื่องๆ เดี๋ยวจะให้เบิ้งแผ่นหลังนะครับพี่น้อง นี่เบิ้งด้านหน้านะครับพี่น้องครับ นี่ด้านหน้า อ่ะ นี่ เดี๋ยวจะให้เบิ้งเล็บบัดนี้ นะครับ
เชือกคาขาสิครับ
อ่ะ
บ่แม่นขาตกเด้อ
ครับผม
เชือกคาขา
อ่ะ หนังหนาซาใหญ่ เอา 65 ต่อเอา นี่
เป็นตาเลี้ยงครับ
เป็นตาเลี้ยงนะครับ
ท้อง 5 เดือน รับประกันท้อง
เออ รับประกันท้องนะครับ พี่น้องครับ สีบ่มีปาดบ่มีด่างดอกพี่น้องครับ
เป็นตาเลี้ยงครับ ลูก CY096
ลูก CY096 เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งอีกแม่หนึ่งครับพี่น้องครับบัดนี้ พี่น้องครับ บัดนี้มาเบิ่งแม่ท้องอีกแม่หนึ่งนะครับพี่น้องครับ ตัวนี้เป็นแม่ท้องหัวโล้น โบดดีคือกัน ตัวนี้ท้องจักเดือนแล้วครับ
ท้อง 7 เดือนครับตัวนี้
ท้อง 7 เดือนกับพ่อใดครับนี่
นี่ครับนี่ นี่ใบอยู่นี่
โอ้ ตัวนี้เพิ่นมีใบมีไอ้หลอดให้เด้อครับพี่น้องครับ
เขาเอิ้นหยัง ล็อกกี้บ่
ตัวนี้นี่ท้องกับ
ล็อกกี้
ล็อกกี้เด้อครับพี่น้องเด้อ
ตัวแม่นี่ ตัวของแกนี่ก็เป็นลูก CY096
เป็นลูก CY096
ผสมกับล็อกกี้
ทับวันที่ 14 เดือนพฤศจิกาปี 67 นะครับ ทับกับล็อกกี้ ลูกที่ไหนครับ
ลูกสองในท้องครับ
ลูกสองเป็นโล้นธรรมชาติเด้อครับพี่น้อง
โล้นธรรมชาติ
ไทยสูงเท่าไหร่ครับแม่นี่
150 อยู่ดอกครับ
150 นะครับพี่น้องครับ ลูกที่สอง ตัวนี้คุณตาเปิดไว้เท่าไหร่
เอาสัมมนาคุณเอาไป 39,000 ไป
ตัวนี้ 39,000 เด้อพี่น้อง ตัวบักใหญ่ เดี๋ยวบุญชูสิย่างอ้อมให้เบิ่ง
ท้อง 7 เดือนแล้ว
ท้อง 7 เดือนแล้วก็ได้โล้นธรรมชาติพร้อมนะครับพี่น้อง
มันอยากตื่น อยากตื่น พี่บุญชู
มันตื่นผมมาซื้อพี่น้องครับตัวนี้ เดี๋ยวเด้อ สิย่างอ้อมให้เบิ่งแต่ละลูก นี่ ตัวจริงนี่ตัวใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ นี่หน้าตานะครับ แข้งขาโบดเข้มเลยล่ะครับ
ครับ
นี่เห็นบ่ สูงประมาณเท่าไหร่ก่อน
145 ไว้ตี
145 นะครับพี่น้อง
ที่ว่าตัวกัน
นี่ 145 เปิดไว้ 39,000 หนึ่งเด้พี่น้อง
รับประกันตำหนิครับ รับประกันท้องทุกตัวเด้อ สิว่าท้องครับ
ประกันตำหนิประกันท้องให้ทุกตัวนะครับพี่น้องครับ อ่ะ เบิ่ง
เป็นตาเลี้ยงครับ งัว
เออ
ซื้อไปใส่หญ้าคันแทนาช่วงนี้ โอ้ย
นี่หญ้าได้หลายพี่น้องเอาไปเลี้ยงแซว
เป็นตาอ่อนซ้อนนี่ครับ
นี่ ตัวจริงไงเด้อครับพี่น้องครับ แดงดีมันอยู่ในห่มซื่อๆตัวนี้ อ่ะ นี่ อ่ะ เดี๋ยวจะพาดูฝั่งนี้ชัด
ๆ ขายคักรถ 39,000 หนึ่ง
39,000 ไทยเบิ่งคักนี่นะครับ อ่ะ นี่ อ่ะ มาเบิ่งเอา อ่ะ ผมดีกล้องใส่มันถือพี่น้อง ตื่นกล้องซื่อๆ จริงๆตัวนี้มันฮู้อยู่เด้อครับ อยู่กับเจ้าของมัน
ฮู้ บ่ย้านไผซ้ำ
แม่น ก็ไปกินหญ้านำหมู่ดีๆพุ่นล่ะครับ
เออ ผม ตำตะหมู่แม่ เป็นหยังดิ
เอาได้ตัวใหญ่ล่ะพี่น้องครับ เอามาเลือกเอา ตำหนิบ่มีหยังนะครับเนาะ มื้อนี้ทางคุณตาฟาร์มก็น่าจะมีให้แค่นี้บ่
แม่นครับ ครับ ไทยเนี่ยแม่ลูกน่ะเน้นจักบาทเนี่ย
เออ เดี๋ยวสิย่างไปเบิ่งอีกก่อนที่จะปิดคลิปเด้อครับพี่น้อง
พี่น้องอยากเบิ่ง
อยากเบิ่งชัดๆนะครับ
โทรมาถามสอบถามได้พี่บุญชู
โทรสอบถามได้ต่อรองได้นะครับ ให้เราได้เท่าไหร่แยกได้สุดโตนั่นแหละครับ
เหมานี่มีราคาพิเศษได้อกันเหมานี่
เหมานี่มีราคาพิเศษนะครับพี่น้อง
ส่งถึงที่ มีรถส่งครับ
นี่
บริการ
มีรถส่งให้นะครับพี่น้องครับ นี่
ครับ
โอ้ หนามบุญชูทั้งหลัง นี่ ตัวนี้เบิ้ง ใหญ่ๆ นี่แหละครับ
ครับ
เอาบอกพูดลงไป เอาให้เบิ้งนะครับ นี่
คุณภาพเต็มจอครับ ชุดนี้
สีบ่ปานบ่ด่างนะครับพี่น้อง
บ่มีย้อมครับ มีแต่ของแท้ครับ ชุดนี้
ครับ อากะน่าจะมีให้แค่นี้นะครับมื้อนี้ครับ
ครับ เดี๋ยวไปเบิ่งที่จักหน่อย ครับ สิขายที่ คลิปที่แล้วขายรถ บัดนี้คลิปนี้ขายที่ครับ
เศรษฐกิจดีตอนนี้ ขายงัว ขายข้างรถ ขายฮอดบ้าน ขายฮอดที่พี่น้องตัวนี้ คิดเบิ่งเอา
ครับ ไปเบิ่งที่จักหน่อยครับ
ครับผม สวัสดีครับ
อยู่
อ๋อ พี่น้องครับ ทันได้จบคลิปนะครับ คุณต้าฟาร์มนะครับ เพิ่นมีที่สวยๆ งามๆ มานำเสนอสำหรับผู้ที่อยากจะหาที่สักแปลงหนึ่งไว้ถ้าสร้างบ้านหรือเฮ็ดบ้านสวนนะครับ พี่น้องครับ เป็นที่สวยมากนะครับ พี่น้อง นานี่กว้างเลยล่ะ เดี๋ยวก่อนอื่นนี่ผมก็ต้องบอกว่าพิกัดของที่นี่ก็อยู่บ้านขวาวนะครับ ตรงนี้ก็สิเป็นถนนคอนกรีต แล้วก็ห่างจากถนนหลวงหมายเลข 23 ถนนแจ้งสนิทเส้นทางสารคามร้อยเอ็ดนี่แหละครับพี่น้อง นี่แหละถนนใหญ่นี่แหละครับพี่น้อง ประมาณ 500 เมตรนะครับเด้อ แล้วก็นี่แหละบริเวณในซอยเพิ่นครับ ถนนตรงนี้ก็กว้างบ่ต่ำกว่า 6 เมตรนะครับพี่น้องครับ แล้วก็ที่ตรงนี้นะครับพี่น้องครับ มีโฉนดเนื้อที่ 1 ไร่นะครับพี่น้อง 1 ไร่นะครับ หน้ากว้างประมาณ 30 เมตร เดี๋ยวนะครับ หลบรถเพิ่นก่อน หลบรถเพิ่นก่อนนะครับ นี่ จากตรงนี้นะครับพี่น้องครับ นี่ จากตรงนี้ แปลงที่นี่ ไปทางนี้นะครับพี่น้องครับ ประมาณ 30 เมตร ลึกเข้าไปทางในนี่ก็สิเป็น 100 เมตรพุ้นล่ะพี่น้องครับ สำหรับผู้ใดอยากจะได้นะครับพี่น้อง อยากจะเก็บ อยากจะมาลงที่นะครับ นี่เจ้าของเพิ่นอยู่นี่ครับพี่น้อง เอาฝากเบอร์โทรไปอีกนะครับ
ครับ เบอร์โทรนะครับ 085 008 7566 อีกเบอร์หนึ่ง 095 180 9560 ครับ นี่ครับ
นี่
มีไฟ มีไฟฟ้าถึง แล้วก็เจาะบาดาล
ครับ
ห่างจาก 500 เมตรนี่
ครับ
แล้วมีที่หม่องหนึ่งในตลาดได้พี่ชู
เออ ในเมืองสารคาม
ในเมืองก็มีครับ
ครับ ผู้ใดอยากจะได้โทรหาเพิ่น
บ้านพร้อมที่ดิน
เป็นบ้านพร้อมที่ดินนะครับ
ราคาล้านปลายๆ เนี่ยเด้
เออ บ้าน
ในเมืองเลยเด้
บ้านในเมืองนี่ล้านปลายๆ แต่ว่าที่แปลงนี้เนี่ยครับ เป็นที่เปล่าๆ เป็นที่สวนนี่แหละ สาธารณูปโภคนี่ถือว่าเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ ระบบน้ำไฟมีให้ แล้วก็ประปา ไอ้บาดาลเจาะให้แล้วนะครับเนาะ เดี๋ยวสิพาย่างเบิ่งนะครับพี่น้อง นี่ อันนี้ที่งามนะครับ มาเบิ่งแปลงจริงเลยก่อนนะครับ นี่ที่เป็นโฉนดแล้วก็เป็นชื่อของคุณตาเพิ่นเลยนะครับเนาะ นี่ที่งามแปลงรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าเลยเด้อครับพี่น้อง นี่ ในก็สิเป็นสวนนะครับพี่น้อง นี่เป็นสวน สำหรับผู้มองหาที่อยากจะเฮ็ดบ้าน บ่ได้ไกลจากตัวเมืองนะครับ แล้วก็บ่ได้ห่างจากถนนใหญ่นะครับ ติดถนนหลวงหมายเลข 23 ถนนแจ้งสนิทเลยนะครับ โทรมาพูดคุยสอบถาม ต่อรองราคากันได้นะครับพี่น้อง คุณตาเปิดไว้เท่าไหร่ครับ
เปิดไว้อยู่นี่ติ
เอาหม่องนี้ หม่องนี้
เอาเท่าไหร่ล่ะ เอาล้านเอ็ดไป
เอาล้านเอ็ดนะครับพี่น้อง เอาบอกราคาเลย ลืม
ถามว่าเหตุผลนี่ว่าเป็นหยังคือขาย
เออ
ขายใช้หนี้นะครับเด้อ
ขายใช้หนี้ว่าซั่นพี่น้องครับ เออ เอาขาย
ใช้หนี้หนี้หลาย
เออ คัน
ฟาร์มหนี้หลาย
คันเพิ่นขายจากตอนฮ้อนๆ ตอนจากใช้หนี้แล้วพี่น้องมาเอาโลดนี่ แต่ว่าที่งามอีหลีเด้พี่น้อง บ่แม่นนั่นดิ นี่ สวยเลยล่ะ เฮ็ดเฮือนก็ได้หลังบักใหญ่ ที่เป็นไร่ล่ะ คิดเบิ่งเอาเนาะ นี่รูปแปลงก็สวยเลยนะครับ ที่บ่บิดบ่เบี้ยวหยังนะครับพี่น้อง พุ้นแหม ทางหลังก็ฮอดพุ้นแหมครับ เลยป่าไปพุ้นแหม พุ้นแหม ฟากต้นไม้ใหญ่ๆ ไปพุ้นแหม นี่ต้นสักก็แถมให้พร้อมนี่พี่น้อง นี่ มาเอานะครับ นี่ต้นยูงก็มีต้นนี้ไหม นี่ สวย ก็สามารถมาเบิ่งที่ได้เนาะคุณตาเนาะ
เซเว่น เซเว่นก็มี 200 เมตร
นี่ เซเว่นห่างจากนี่ 200 เมตรนี่พี่น้อง อยู่ใกล้ๆ เซเว่น เซเว่นฝากไปทางนั้น ติดถนนใหญ่เนี่ยนะครับ
อีกตลาดบ้านขวาวแล้ว
ตลาดบ้านขวาวอยู่ใกล้ตลาดนะครับ เอา ถือว่าแจ่มครับพี่น้อง เหมาะสำหรับสร้างบ้านที่อยู่อาศัยนะครับ
สร้างให้คนเช่าก็ได้
แม่น
ให้คนเช่าก็ได้
นี่ เอา
เอาได้ที่ไปเฮ็ดบ้านจัดสรรบ้านหยังจังซี่นะ
ครับ
เฮ็ดขายจังซี่ก็ได้ครับ เหมาะเลย
ครับ เอาจั่งมาเบิ่งเอาเด้อพี่น้องครับ ที่งามงามอยู่ดอก อ่ะ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ